สวัสดีครับ เรามีโอกาสได้มารู้จัก Crowd วันในรูปแบบของ product อ่านะครับทุกท่านครับต้องยอมรับนะครับว่าเรามีความฝัน Crowd วันเติมเต็มความฝันได้ และ product ของ Crowd วันคืออะไรนะครับวันนี้หลายคนนะครับเมื่อเข้าไปในห้างเราก็ต้องการซื้อสินค้าแล้วกลับบ้านใช่ไหมครับเมื่อเราเข้าไปในบริษัท network ไม่ว่าจะเป็นทุกบริษัทที่ใช้ระบบการจ่ายตามโครงสร้างแผนการตลาดเรียก network นะครับเมื่อท่านซื้อท่านได้สินค้ากลับบ้าน แต่ทุกบริษัทท่านจะได้ point ในการคำนวณผลประโยชน์วันนี้ Crowd วันก็เช่นเดียวกันครับเขาต้องการรวบรวมผู้คนถูกไหมเพื่อให้ผู้คนเหล่านี้นะครับมาอยู่รวมกันแล้วดันพวกเรานะครับขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจใน Crowd วัน ในรูปแบบการตลาดของ Crowd วันก็เช่นเดียวกันครับเขาดีไซน์แพ็กเกจการเรียนรู้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เรามีโอกาสได้ซื้อ และเมื่อเราซื้อนะครับแพ็กเกจนี้ข้อดีคือว่าเราสามารถส่งต่อไปยังคนทั่วโลกได้ ไม่มีข้อจำกัดนะครับไม่ต้องพึ่งเคอรี่นะครับไม่ต้องพึ่งไปรษณีย์นะครับ Crowd วันพึ่งแต่เพียงว่าที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตความรู้ใน Crowd วันสามารถส่งต่อได้ เพียงแค่เราทำความรู้จักเราทำความความเข้าใจในเรื่องของการส่งคลิป ส่งลิงก์ของ Crowd วันท่านก็สามารถรับรู้ธุรกิจ Crowd วันรับรู้สินค้าของ Crowd วันได้เมื่อส่งไปแล้วคุณเข้าไปเรียนรู้ และสนใจจะสมัครเป็นสมาชิก ท่านก็จะได้รับผลประโยชน์จาก Crowd วันนะครับดังนั้นแพ็กเกจใน Crowd วันจึงเป็นแพ็กเกจที่มีค่ามากๆ และสามารถเติมเต็มความฝันของท่านให้เป็นจริงได้ เชิญชวนนะครับทุกท่านครับมาร่วมทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจระดับโลกมาร่วมทำธุรกิจที่ติด work from home อันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนปัจจุบันนี้หนึ่งปีเต็มครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เปลี่ยนชีวิตของผมได้มาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ